สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่องของ PANKANOK เองนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับคอนโดใหม่ของ PANKANOK เองนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หลังคอนโดครับ พี่หนกได้ทำที่จอดรถนะครับ เพื่อจะเป็นทางเข้าแล้วตอนนี้ก็ติดตั้งไฟแล้วนะครับ ทุกคนเราจะพาพี่ไปดูพี่หนกครับ พี่หนกอยู่ตรงนี้ครับกำลังสร้างอะไรเยอะแยะเลยนะครับ มีที่จอดรถทั้งหมด3คันด้วยกันนะครับ พี่หนกเป็นคนสร้างได้อย่างรวดเร็วนะครับ นี่ แล้วก็เดี๋ยวจะเชื่อมโยงไปที่ถนนตรงนู้นใช่ป่ะ
ใช่ เดี๋ยวผมจะทำเป็นที่จอดรถใต้ดินด้วย
เหรอ
ใช่
โอ้โหมี
ที่จอดรถสำรองฮะ
แต่ตอนนี้เรากำลังเจอปีศาจนะครับ เราจะจัดการฆ่ามันเจ้าชื่อตัวอะไร
ฆ่าปีศาจไหนตัวไหน ไหน
นี่ฮะ
ไอ้เจ้าโครงกระดูกเนี่ยนะ
นี่ไงโดนไปหนึ่ง
ไอ้เจ้าโครงกระดูกเนี่ยนะ
ใช่
มันชื่อ skeleton ฮะ
สเกลิตันอีกทีนึง
ถ้าเป็นภาษาอังกฤษถ้าเป็น
รู้เรื่อง
สเกลถ้าเป็นภาษาอังกฤษออกเสียงภาษาอังกฤษก็
ขอโดน skeleton อีกทีเดียวก็ตายนะครับ
skeleton skeleton skeleton
ผมปา skeleton แม่นมากด้วย นี่
โคตรแม่นอ่ะป๊าป๊า
กันไกลแค่ไหนก็ปาโดน
สาบป่ะ
นี่
ฮัลโหล
เหมือนจะกำลังจะสว่างแล้วครับทุกคน มันโดนไฟไปแล้วครับ
โล
มันโดนไฟไหม้ครับเนี่ย มันแพ้แสงอาทิตย์ พวกผีจะแพ้แสงอาทิตย์นะครับทุกคน
แต่มันมีแค่ตัวเดียวที่มันไม่ได้ มันมี
ตายหมดแล้วครับ
สองตัวที่มันไม่ได้แพ้นะมันไม่ได้แพ้นี่นะ มันไม่ได้แพ้เขาเรียกว่านะ มันไม่ได้แพ้ไฟไม่ได้แพ้น้ำเลยนะ มันนั่นก็คือ อะไรไหม
ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเก็บมันไปทำอะไรฮะเนี่ย
ปุ๊บ รู้จักแบบปุ๊บ
ดู PANKANOK ก่อนครับ PANKANOK ทำอะไรอยู่เนี่ย นี่ครับลานจอดรถ PANKANOK PANKANOK ทำอะไรครับเนี่ย
ทำลานจอดรถไง
อ๋อทำอีกช่องหนึ่งเหรอครับ ทำทั้งหมดกี่ช่องครับเนี่ย
เดี๋ยวสัก5ช่องนะครับ แล้วก็จะทำใต้ดิน ต่อป๊าช่วยทำหน่อยได้ไหม
ไม่ได้นะครับป้าปาเป็นคนชอบดูครับ
ไม่ใช่ป๊าทำตรงกำแพงอ่ะ ใช้บล็อกนี่บล็อกคอนกรีตสีเทาอ่ะ
ทำกำแพงเหรอครับ ได้ครับผมทำให้ครับ ผมไม่ค่อยถนัดนะครับ
สามารถมาดูวิวได้ด้วยนะถ้าใครมาจอดตรงนี้จะดูวิวได้ด้วย เห็นไหมดูวิว ป๊าป๊ามาขุดกำแพงแล้วป๊าป๊าก็สร้างไง เดี๋ยวพี่นกขอทำลานจอดรถอีกอันนึงอีกช่องหนึ่งก็พอนะครับ ที่เหลือก็ไปทำใต้ดิน เดี๋ยวครั้งต่อไปเดี๋ยวผมจะมาสร้างชั้น3ชั้น4นะครับ วันนี้เราจะมาสร้างแค่ไอ้นี่ก็พอก่อนนะครับ แต่ส่วนมากนะครับที่จอดรถนั้นนะมันจะไม่อยู่ชั้น3ชั้น4มันจะอยู่ชั้น2ชั้น1ชั้นใต้ดินอะไรอย่างเงี้ย จะอยู่แถวๆนั้นฮะ ป๊าใช้บล็อกคอนกรีตป๊า บล็อกคอนกรีตสีเทา ป๊าใช้บล็อกคอนกรีตสีเทาป๊า
บล็อกคอนกรีตสีเทาเป็นไงวะ
ป๊าไม่เคยเห็นเนาะ
นี่ปะครับ
ไหน ถือหน่อยถือดูหน่อย ถือดูหน่อยไม่ใช่ ไม่ใช่ บล็อกเนี่ยดูมือพี่หนกดูมือพี่หนกป๊า
พวกนี้นะครับ
เปล่าเลื่อนลงมา
นี่นะครับ
ไม่ใช่เลื่อนลงมา เรื่อยๆมันจะมีรูปบวกแล้วก็จะมีบล็อกสีขาว
ไหนครับ
บล็อกสีขาวรูปบล็อกสีขาวที่มีจุดๆๆอะ ที่มีจุดๆอะ
ครับ
เลื่อนลงมา มันจะมีรูปบวกแล้วก็บล็อกสีขาวที่เป็นจุดๆแล้วก็เห็นสีเทาไหม
เนี่ย
ใช่
เรียบร้อยครับโอเคครับ
นั่นแหละ โอ้ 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 โอ้
แล้วก็สร้างกันต่อเลยนะครับ
เดี๋ยวผมจะสร้างอีกลานหนึ่ง ส่วนทางลงก็เดี๋ยวรอดูนะคะว่าจะทำเป็นยังไง ป้าจะกิน แล้วชิ
แล้วทางรถวิ่งจะวิ่งยังไง
ปีชูนี่ไงก็วิ่งผ่านกลางนี่ไง5บล็อก เรียบร้อย1 IQ ไปเรียบร้อย ไปสวรรค์ไปเรียบร้อย1 IQ ป้า ทำความยาวมาหน่อยเถอะป้า นั่นแหละ ส่วนทางใต้ดินก็อาจจะลดลงนี้ตรงนี้มานะครับลดตรงนี้มา ป๊าจะขุดทำไม
เปิดช่องไปที่ถนนครับ
ป๊าใช้สีเทาดิ
โฆษณาอีกแล้วครับแป๊บหนึ่งครับ
สีขาวผมเอาไว้ทำเป็นช่องนะครับ ว่าเราจะสามารถจอดได้เท่าไหร่ มาผมจะทำเป็นทางนะครับ ผมจะทำเป็นทางนะครับ ผมจะทำเป็นทางหรอก ประเทศไทยรวงเนื้อชาติไทยไทย ไม่เป็นบาป อุ๊ย ทำทางไปครับให้มันเรียบๆตอนนี้ป๊าป๊าทำทางขรุขระครับ ใช่ไหม ป๊าป๊ามั่วใช่ไหมเนี่ย ป๊าป๊าถามจริงป๊าป๊ามั่วใช่ไหม
ไม่ ได้มั่วครับ
ป๊าป๊าขุดมั่วใช่ไหม
ไม่ได้มั่วครับ
ไม่ได้มั่วตรงไหนดูดิเป็นพื้นแบบนี้ นี่กำแพงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ป๊าป๊าดูดิ รู้ไหมว่าทำไมพี่น้องถึงต้องสร้างสีเทาๆ ป๊าป๊ารู้ไหมว่าทำไมพี่น้องต้องสร้างสีเทาๆ
เพราะว่า
สร้างไม่ให้ดินมันเดินออกมาไง
เข้าได้ไงวะ
ตรงนี้ก็จะเสร็จ ตรงนี้จะ เสร็จ เสร็จ พอเวลาน้ำท่วมตรงนี้ก็มันจะไหลลงสู่ พื้นนะคะแล้วมันก็ไหลลงสู่ท้องทะเลไปเลย <laughs> เป็นไง genius genius <laughs> จริงๆพี่นก โคตร genius เลย เป็นไง3 ล้านไอคิว โอ้ เบ คริสเน นาเรตาปูโร Go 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 go. นาเรโซรับ นาเรตา ตสักกะปูโร อายันโซโร โอเตซา นานาเลซา สักกะปูโร โอเกซา เอ็นนันเวซา เป็นไง genius ไหม ป๊าว่าพี่หนก genius ไหม
จีเนียสคือ
สลัด ดูดิทำกำแพงกั้นด้วยไม่ให้มันแบบ ตก ไม่ใช่ตกเลยนะตกสะพานตกทางนี่แหละ มัน genius จริงจริง ป๊าลองมาดูของพี่หนกดิที่พี่หนกสร้าง
เรียบร้อยครับ ทางที่เราจะขึ้นไปข้างบนเรียบร้อยครับ
ม้าบาง
นี่คือคอนโดมิเนียมพี่หนกครับ
คอนโดมิเนียม
โอ้โห นี่คือลานจอดรถครับ 2 คัน 3 คัน 4 คัน 5 คันนะครับ แล้วก็จะเข้าที่ตัวคอนโดตรงนี้ครับด้านหลัง
พอกาฟิลเข้ามามันน่าจะมาระเบิดตึกนี้มากกว่า
เข้ามาข้างในก็จะ โอ้โห เป็นอาคารคอนโดมิเนียมนะครับ ที่มีห้องนอน โอ้โห สวยงามมาก มีไฟสวย อุ้ย ทำกระจกแตกอะพี่โหนก ป้าทำกระจกแตกทำไงดี
อะ ตาทำกระจกแตกเหรอ ไหนกระจกแตกไหนเขาดูดิ
โอ้ย มาต้องซ่อมแล้ว นี่ไง
ไหนอ่ะ
อ้าวโฆษณาอีกแล้วครับทุกคน
ไหนป๊าป๊าไหนมันจะมามันพัง ตรงไหน
เรียบร้อยนะครับทุกคน
อ๋อจริงเหรอมันพังเหรอ มันแตกเหรอป๊ากระจก
แล้วไปลงมาซ่อมต่อนะครับ ส่วนเราก็ออกไปข้างนอกครับ
แล้วมันกระจกแตกไหน ไม่เห็นเลยกระจกแตก
โอ้
โอ้
กำลังมีชะนี่จอดรถชั้นใต้ดินด้วยครับ โอ้โห เดี๋ยวจะขุดให้PANKANOKดีกว่าครับ ขุดเลยไหม
กดเลยก็ได้ ป๊าดูดิ ข้างบนไฟสว่างมาก ป๊าป๊าเป็นไงบ้างครับ
สบายครับ
อ้าวป๊าพูดทำไม เนี่ยป๊าทำทางลงมาเนี่ยว่า โอ้โหป๊าป๊าทุบคอนกรีต ป๊าป๊าทำลงไปทางลงทำทางลงไปอีกก็ได้นะ ป๊าป๊าทำทางลงไปอีกก็ได้นะป๊า
ชั้นเดียวก็พอแล้ว
โอเคได้ แต่จะมีบันไดให้มีบันไดขึ้นไหมล่ะ นี่ไง ทาง เอาไม่ใจ ไม่นะ ต้องหาบล็อก
มีประตูทางเข้าทางไหนไปล่ะ
เลย ทางนี้แหละ เนี่ยทาง
โอเคสำหรับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เดี๋ยวเราจะมาสร้างกันต่อนะครับ ตอนนี้ 16 นาทีแล้ว
เดี๋ยว
PANKANOK บ๊ายบายกันครับทุกคน
บ๊ายบายเดี๋ยวผมจะให้พ่อผมสร้างไปด้วยเพราะว่ามันสร้างเยอะนะครับ
ได้ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ครับกับการสร้าง ที่จอดรถชั้นใต้ดินนะครับ ของคอนโด 4 ชั้นของPANKANOKครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับพี่นก โอเค